กับเรียนประธานสภาที่เคารพผมวรภพ วิริยโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนพรรคก้าวไกลอภิปรายสรุป ในวาระงบประมาณประจำปี 2566 ครับ ที่เป็นข้อสรุปที่ครับว่าทำไมพวกเราพรรคก้าวไกลถึงไม่สามารถสนับสนุนร่างงบประมาณฉบับนี้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ครับ ท้ายสุดสั้นๆครับ มันคืองบประมาณที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ และเช่นเดียวกันครับพวกเราไม่ได้มาติอย่างเดียวครับเพื่อนสมาชิกของผมทุกคนมาพร้อมกับข้อเสนอครับ ดังนั้นผมจึงขอรวบรวมข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกมาเป็นงบประมาณก้าวไกลครับ ให้ทุกท่านได้เห็นว่าถ้าเราออกแบบงบประมาณแบบที่คิดว่าประชาชนเป็นเจ้าของภาษีและงบประมาณ ในปี 2566 นี้จะเป็นอย่างไรครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับ เหตุผลที่เราไม่สไลด์ถัดไปเลยครับเหตุผลที่เราไม่สามารถสนับสนุนงบฉบับนี้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้นี่ครับเพราะเป็นงบประมาณที่เหมือนเดิมครับ คือก่อนวิกฤตงบปี 63 วิกฤตเริ่มงบปี 64 วิกฤตหนักงบปี 65 หรือวิกฤตหมดแล้ว ในงบปี 66 นี้ครับทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมครับ 40% ยังคงเป็นงบของข้าราชการครับเงินเดือนสวัสดิการบำนาญ และถ้าไปดูงบอื่นๆนะครับ ก็จะพบเป็นงบของผู้รับเหมาครับผมค้นหาคำเร็วๆคำว่าก่อสร้างเนี่ยก็จะขึ้นมา 146,000 ล้านครับ แล้วก็ยังเป็นงบประมาณโครงการเบี้ยหัวแตกครับ จาก 40,000 รายการเนี่ยครับ ก็จะเจอ 26,000 รายการนะครับที่งบประมาณนี้มูลค่าต่ำกว่า 10 ล้านบาทครับ แล้วก็ยังเป็นอีกปีหนึ่งครับที่งบประมาณก็ยังไม่มีตัวชี้วัดในเรื่องของความคุ้มค่า ของภาษีประชาชนเลยแม้แต่ตัวชี้วัดเดียวครับ ซึ่งโดยรวมๆเนี่ยครับ4 ปีนี้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมจริงๆแล้วผมคิดว่ามัน8 ปีได้ซ้ำครับ จริงถ้าให้พูดภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอยากให้รักของเรามั่นคงเหมือนงบประมาณไทยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ จริงๆมันก็อาจจะเป็นข้อสรุปอีกอันหนึ่งที่หัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ของเราได้สรุปไว้ง่ายๆครับว่ามันคืองบประมาณแบบช้างป่วยครับ ท้ายถัดไปครับ คือถ้ายิ่งมาดูสถานการณ์จริงแล้วมาเทียบกับการจัดงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้ครับมันจะยิ่งเห็นชัดครับทุกคนรู้ครับว่าหลังโควิดเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าการฟื้นตัวแบบ K-shape คือคนที่ไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยครับก็ยิ่งเติบโตเฟื่องฟูเหมือนกับไม่เคยมีวิกฤตมาก่อน ผมเอาข้อมูลจริงมาอภิปรายครับ ปีที่แล้วเนี่ยอภิมหาเศรษฐีไทย50รายแรกรวยขึ้น1ล้านล้านบาทครับ แต่ในขณะที่ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบตกงานปิดกิจการกู้เพิ่ม หนี้ครัวเรือนก็เพิ่มขึ้น5แสนล้านบาทครับ สินเชื่อธุรกิจใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้น 15% สินเชื่อ SME เนี่ยลดลง 1% ครับ นี่คือโลกที่จะเหลื่อมล้ำมากขึ้นครับ สังคมไทยทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนมี2โลกครับที่อยู่กันคนละโลกเดียวกัน แต่จริงๆมันอยู่ห่างแค่หน้าปากซอยครับ คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนทุกท่านตั้งคำถามครับ คือเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆเหรอครับ หรือมันถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิมครับ นี่คือเหตุผลที่ผมต้องการรวบรวมข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกนะครับของพรรคก้าวไกลมาเปรียบเทียบให้เห็นครับ ถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกล ประเทศไทยจะเปลี่ยนเป็นยังไงครับ หน้าถัดไปครับ ผมขอเริ่มจากประเด็นแรกครับเรื่องของประเด็นการศึกษานี่ครับ คือวาระฟื้นฟูการศึกษาเนี่ยจริงๆทุกประเทศเขาพูดถึงครับ ถ้าเข้าไปดูงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้เร็วๆเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับการฟื้นฟูการศึกษานะครับมีเปลี่ยนอย่างเดียวครับคือลดงบการศึกษาลง 4,500 ล้านครับลดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ ก็คงเป็นคำตอบที่ชัดที่สุดครับว่ารัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับอนาคตของชาติยังไง แต่ถ้าเป็นงบประมาณก้าวไกลนี่ครับเพื่อนสมาชิกของผมสสณัฐิพัฒน์นี่ครับ ก็ยืนยันครับว่าการฟื้นฟูการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุด ไม่ว่าจะฟื้นฟูสุขภาพจิต ขยายเวลาเรียนให้กับนักเรียนที่ตามเพื่อนไม่ทันหรือเพิ่มศักยภาพการสอนของครู และก็ควรจะต้องเพิ่มงบรายหัวครับที่ไม่เคยเพิ่มมาเลยในรอบ13 ปีที่ผ่านมานี้ครับให้เรียนฟรี15 ปีเนี่ยเรียนฟรีได้จริงครับ ตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ที่รัฐบาลนี้ทำไม่ได้แล้วก็ไม่เคยคิดจะทำไม่ได้ครับ แต่ถ้ามองไปในอนาคตครับ ผมก็คงบอกว่าถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยจะต้องมาหันมาสนับสนุน เพิ่มอุดหนุนรายหัวอาชีวะครับแล้วก็เพิ่มสนับสนุนอย่างสหกิจศึกษานี่ครับ ที่ให้นักเรียนนักศึกษาเรียนไปทำงานไปรัฐช่วยเอกชนจ้างจบมามีงานทำทันทีนะครับ แล้วก็คงต้องถึงเวลาเริ่ม กองทุนพัฒนาระบบนิเวศเรียนรู้ตลอดชีวิตครับหรือ lifelong learning นะครับ ก็คือให้เรียนรู้ตลอดชีวิตเรียนฟรีตลอดชีพทั้งวัยเรียนวัยทำงานรองรับกับโลกที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ นี่คือภาพของการศึกษาในอนาคตที่ถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกลเราจะจัดสรรงบประมาณมาให้สำหรับอนาคตของชาติครับ ประเด็นถัดไปครับ ประเด็นสวัสดิการประชาชนครับ พวกเราพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดย้ำมาตลอดครับว่าประเทศไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนจากสวัสดิการอนาถาสวัสดิการพิสูจน์ความจนนะครับให้กลายเป็นสวัสดิการประชาชนทั่วหน้าครับ เหตุผลมันตรงไปตรงมานะครับ คือสวัสดิการทั่วหน้า จะเป็นตาข่ายรองรับขั้นต่ำครับ Social Safety Net ที่จะไม่ให้ทุกคนตกหล่น เหมือนที่เห็นแล้วในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานี่ครับ แต่จริงๆเนี่ยมันมีอีกนัยยะหนึ่งที่สำคัญครับ คือมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนของสวัสดิการประชาชนครับ เพราะผมชวนให้ตั้งคำถามจริงๆครับ คือจะให้ผู้เสียภาษีเนี่ยเขาตั้งคำถามไปอีกนานแค่ไหนครับว่าเสียภาษีทำไมในประเทศนี้ถ้าไม่มีสิทธิ์ในสวัสดิการ และถ้าไปถามประชาชนทุกคนนะครับ เขาก็จะยืนยันครับวิธีการมันมี2วิธีนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกเต็มใจที่จะเสียภาษีมากขึ้นครับ ประเด็นข้อวิธีแรกครับก็คือให้เขารู้สึกว่า ภาษีที่เสียไปจะกลับมาเป็นสวัสดิการให้เขาได้ นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่เรายืนยันมาตลอดว่าประเทศไทยต้องเป็นสวัสดิการทั่วหน้าครับ อีกวิธีหนึ่งครับ คือการให้ประชาชนรู้ว่าภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เขาเสียไปให้ภาครัฐใช้งบให้ภาษีนั้นออกมาเป็นงบประมาณที่คุ้มค่าที่สุด นี่ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่พวกเราพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณในการอภิปรายทุกครั้งครับ ถ้าเป็นข้อเสนอของพวกเรางบประมาณก้าวไกลนะครับเพื่อนสมาชิกของผมสสวรรณวิภาไม้สนนะครับ สำหรับงบประมาณปี66นี้ คือเบี้ยเด็กเล็ก 0-6 ขวบ600 บาทต่อเดือนนะครับ ต้องเปลี่ยนจากเฉพาะเด็กยากจนเป็นทั่วหน้าครับ เพราะว่าวันนี้ มันมีเด็กตกหล่นเนี่ยไปถึง 30% นะครับ และต้องเพิ่มบำนาญทั่วหน้าครับ60 ปีขึ้นไป จากวันละ20 บาทนะครับเป็น 1,000 บาทต่อเดือนครับ ให้เป็นสวัสดิการที่รองรับทางสังคมตั้งแต่วัยเด็กวัยเรียนและวัยเกษียณครับ ส่วนที่มาของงบประมาณครับ ของทั้งฟื้นฟูการศึกษาและสวัสดิการประชาชนนะครับ พวกเรายืนยันครับจริงๆทำได้เลยนะครับในปี66นี้ครับเพราะสิ่งที่รัฐบาลควรจะเปลี่ยนเนี่ย คือลดงบกลางครับที่ 90,000 กว่าล้านนี่เกินจากความจำเป็น ลดงบกองทุนประชารัฐครับและลดโครงการที่ไม่จำเป็นโครงการเบี้ยหัวแตกต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ทำได้เลยครับ จริงๆข้อเสนอของเราจริงๆมันเรียบง่ายมากนะครับคือเราอยากให้รัฐบาลชุดนี้ทำตามที่สัญญากับประชาชนไว้บ้างครับ และถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกลครับ สิ่งที่พวกเราเสนอเนี่ยครับ คือเพิ่มเบี้ยเด็กเล็กทั่วหน้าเนี่ย 1,200 บาทต่อเดือนครับ ให้ เป็นสวัสดิการสำหรับเด็กเล็กครับคือเพราะทุกการศึกษาเนี่ยเขายืนยันมาแล้ว ยิ่งเด็กเล็กเข้าถึงนมเข้าถึงนิทานที่มีคุณภาพมากเท่าไหร่ เด็กเล็กคนนั้นก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้นครับ และก็คงถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยจะต้องมีเบี้ยเด็กโตครับ เพื่อลดภาระผู้ปกครองให้การศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงง่ายลดอย่าให้ความยากจนมาเป็นอุปสรรคของการศึกษาครับ แล้วก็เพิ่มบำนาญครับ 3,000 บาทต่อเดือนในเวลา4 ปีครับ พวกเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับทำได้จริงนะครับ การมีบำนาญทั่วหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ สวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุครับ มันคือการทำให้คนหนุ่มสาวทุกคนเนี่ยกล้าใช้ชีวิตกล้าเสี่ยงกล้าลอง ล่าฝันสร้างนวัตกรรมได้อย่างเต็มที่ครับ ส่วนเรื่องรายได้ครับผมยืนยันครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความกล้าหาญทางการเมืองครับที่จะยืนยันว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีรายได้ใหม่ๆครับ สำหรับสวัสดิการประชาชนนี้เพื่อนสสของผมสสประกรณ์วุฒิครับ เสนอว่ารายได้ใหม่ๆลำดับแรกครับคือการแก้ไขภาษีที่ดินครับ คือให้มีภาษีที่ดินแบบรวมแปลงครับ คือถ้าประเทศไทยคิดภาษีที่ดินแบบรวมแปลงคิดจากการถือครองที่ดินทั้งประเทศด้วยอัตราก้าวหน้าเก็บภาษีที่ดินรวมแปลงเนี่ยจากกลุ่มทุนที่เลี่ยงภาษีด้วยการปลูกกล้วยปลูกมะนาวเนี่ยครับ มีการศึกษามาแล้วว่าประเทศไทยจะได้รายได้เพิ่มขึ้น 100,000 ล้านบาทครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีศักยภาพในการหารายได้ต่างๆอยู่ คนที่ใช้ทรัพยากรมาก ก็ควรเสียภาษีมากเสียค่าส่วนกลางมากเป็นเรื่องปกติครับ ผมอาจจะยกตัวอย่างอื่นรายได้อื่นเร็วๆนะครับอย่างเช่นปฏิรูปการลดหย่อนภาษี BOI และภาษีนิติบุคคลของกลุ่มทุนใหญ่ หรือเปลี่ยนหารายได้ใหม่ๆอย่างเอาหวยขึ้นมาบนดิน เพิ่มเงินปันผลรัฐวิสาหกิจ ลดเงินนอก งบประมาณยุติกองทัพพาณิชย์เงินกองทุนต่างๆอันนี้ที่เพื่อนสมาชิกของผมสสพิจารณ์ก็ได้เสนอไว้ครับ แล้วก็นำเงินส่วนเพิ่มของงบประมาณประจำปีนะครับ ให้กลับมาเป็นสวัสดิการประชาชนครับ ทั้งหมดแล้วเนี่ยยืนยันจะได้งบประมาณรายได้รวมทั้งหมดเนี่ย500,000 เกือบ 600,000 ล้านบาทครับ พวกเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับพรรคก้าวไกลไม่มี ไม่เคยมีและจะไม่มีนโยบายลดบำนาญข้าราชการนะครับ เพราะพวกเรายืนยันครับว่ารายได้ที่พวกเราเสนอเพียงพอในการทำงบประมาณสำหรับการศึกษาและสวัสดิการประชาชน โดยที่ไม่จำเป็นต้องลดบำนาญข้าราชการครับ ต่อมาครับถ้ามาดูประเด็นด้านเศรษฐกิจครับ งบประมาณของก้าวไกลนะครับก็ยังงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยก็ยังเป็นงบที่ละเลย SME 3 ล้านคนนะครับ ซึ่งต่างกับพวกเราครับพวกเรามองว่า SME เนี่ยคือเครื่องจักรเศรษฐกิจที่สำคัญเพราะว่าจ้างงานถึง10 ล้านคนครับ ถ้าไปดูไส้ในเนี่ยงบ SME ก็จะเต็มไปด้วยโครงการเบี้ยหัวแตก125โครงการคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือ21ล้านบาทต่อ1โครงการครับดูยังไงก็รู้ครับไม่มีวันทั่วถึงที่จะสร้างประโยชน์ให้กับ SME ได้นะครับ ถ้าเป็นงบก้าวไกลนะครับ ถ้าเราจะเสนอสลับงบ SME กับ EEC ครับ ให้บสย.เพิ่มขึ้นเพราะบสย.เนี่ยพิสูจน์มาแล้วครับเป็นงบประมาณสำคัญที่จะช่วยให้ SME เข้าถึงสินเชื่อในระบบได้มากขึ้นให้เขาได้เข้าถึงโอกาส แหล่งทุนเพื่อเปิดกิจการอีกครั้งหนึ่งรองรับกับการฟื้นตัวกลับมาของธุรกิจท่องเที่ยวครับ และถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกลครับสิ่งที่เพื่อนสมาชิกของผมสสวันวลีตะล่อมสินได้เสนอไว้ครับ โครงการที่ SME ต้องการเนี่ยคือการเติมทุนและก็เพิ่มแต้มต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่เราเสนอคือเพิ่มงบบสย.เพิ่มขึ้น และการสร้างเพิ่มแต้มต่อเนี่ยครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมและก็เพื่อนสมาชิกสสศิริกัญญาได้เคยเสนอไว้แล้วในหลายครั้งในหลายโอกาส ในการเพิ่มแต้มสร้างแต้มต่อคือเช่นซื้อ SME แลกสลากหรือหวยใบเสร็จเนี่ยครับ จะจูงใจให้ผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าและบริการจาก SME มากขึ้น จูงใจให้ผู้บริโภคหันมาซื้อจากร้านโชห่วยมากกว่าห้างร้านของกลุ่มทุนใหญ่ครับเพราะไปลุ้นรวยพรุ่งนี้ได้ นี่คือตัวอย่างง่ายๆครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นธุรกิจ B2B ครับ ก็คือธุรกิจซื้อกับธุรกิจกันเองเนี่ยถ้าธุรกิจสามารถ เอาค่าใช้จ่ายในการซื้อ SME มาหักภาษีได้ 1.5 เท่าหรือ 2 เท่า ก็จะจูงใจให้ธุรกิจหันมาซื้อ SME ด้วยกันเอง มากกว่า ที่จะลงมาขยายกิจการมากินรวบเหมือนกลุ่มทุนใหญ่ไทย นี่เป็นตัวอย่างที่พวกเราเสนอเข้ามา ให้เห็นภาพง่ายขึ้นครับ ส่วนที่มาของงบประมาณครับ เราเสนอครับว่าถึงเวลาที่ต้องเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะบนวงเงินสินเชื่อขนาดใหญ่ครับ ทุกวันนี้กลุ่มทุนใหญ่ กู้ได้ 3% นะครับต่ำเตี้ยเลี่ยดิน SME เนี่ยกู้ดอกเบี้ย2หลัก หลายคนก็กู้ไม่ได้ต้องไปหนี้นอกระบบครับ ดังนั้นการเพิ่มภาษีตรงนี้เพื่อเอามาช่วยให้ SME เข้าถึงสินเชื่อในระบบมากขึ้นเนี่ยจริงๆมันคือการช่วยชีวิตเป็นแสนๆชีวิตจากวงจรหนี้นอกระบบครับ และยกระดับให้ SME เนี่ยกลายเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่3ล้านเครื่องจักรครับ ต่อมาครับถ้ามาดูประเด็นเศรษฐกิจอย่างการท่องเที่ยว เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยกลายเป็นความหวังของการท่องเที่ยวไทยครับหรือที่เขาพูดกันเยอะครับซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย แต่ว่าถ้ามาดูงบประมาณของพลเอกประยุทธ์ที่ตั้งไว้เนี่ยครับก็ไม่เห็นอนาคตของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นี้เลยครับ จริงๆผมอยากยกตัวอย่างโครงการเดียวครับ จริงๆโครงการนี้มันเป็นภาพสะท้อนของรัฐบาลชุดนี้ได้เลยนะครับ ก็คืองบซอฟต์พาวเวอร์ของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยครับตั้งงบประมาณไว้40ล้านบาท ตั้งเป้าให้คนมาดูหนังไทย 50,000 คนครับ ผมคำนวณเร็วๆเนี่ยคือใช้ภาษีของเรา800บาทให้คนมาดูหนังไทยเนี่ย1คน คือจ้างคนมา ยังถูกกันเลยครับ นี่คือเป็นภาพที่ตัวอย่างที่ถ้าใครได้เปิดมีโอกาสเปิดเล่มงบประมาณเนี่ยจะเจอโครงการแบบนี้เต็มไปหมดครับโครงการที่เจอแล้วต้องอ่านว่าต้องร้องอย่างว่า นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับว่างบประมาณของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่เคยสนใจเลยว่ามันคุ้มค่ากับภาษีของเราไหม คือคิดแต่จะใช้ครับ แล้วก็ไม่เห็นภาพอนาคตเลยว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ แต่ถ้าเป็นงบประมาณก้าวไกลนะครับเพื่อนสมาชิกของผมสสเท่าพิภพ ได้อภิปรายไว้ครับ ว่าถ้าเราลองเปลี่ยนจากช็อปดีมีคืน ให้เปลี่ยนจากภาษีมาเป็นเครดิตให้มาดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเสพศิลปะไทย ผู้เสียภาษีที่มีกำลังมีรายได้นะครับก็จะกลายมาเป็นกำลังสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทย หรือถ้าให้รัฐสมทบเพิ่มกับธุรกิจเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่สามารถไปสร้างรายได้จากต่างประเทศ ให้เขาไปผลิตหนังผลิตเกมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น นี่คือโอกาส ของการท่องเที่ยวไทยครับ ประเด็นถัดไปครับ ขอข้ามมาดูที่สิ่งแวดล้อมบ้างครับ นายกพลเอกประยุทธ์นะครับก็ไปสัญญากับชาวโลกไว้สวยหรูในเวทีคอป26ครับ พูดอย่างเดียวครับ สไลด์ก่อนหน้าครับ ในเวทีคอป26นะครับพูดอย่างเดียวครับไม่มีงบประมาณที่สะท้อนเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะบรรลุเป้าหมาย Net Zero หรือคาร์บอนเป็นศูนย์ได้อย่างไรนะครับ เข้าไปดูแผนงานยุทธศาสตร์รองรับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ Climate Change นะครับ 1,500 ล้าน เป็นงบประมาณซื้อเครื่องอุปกรณ์ของกรมอุตุที่จริงแล้วต้องซื้อตามมาตรฐานการบิน ICAO นะครับไปแล้ว1,000 ล้านนะครับ แต่เพราะว่าไม่รู้จะไปใส่ในแผนงานยุทธศาสตร์ไหนก็เลยมาโผล่ที่แผนงานยุทธศาสตร์ Climate Change นี่ครับ จริงๆมันสะท้อน2อย่างครับ คือกระบวนการทำงบประมาณของไทยเนี่ยครับถ้ามันยังติดอยู่ในกรอบยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยครับ คือมันไม่ยืดหยุ่นเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงรองรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น มันก็จะมาเกิดเห็นเป็นพฤติการอย่างนี้นะครับ หรืออีกประเด็นหนึ่งครับว่าบางทีเราอาจจะอยู่กับนายกที่ไม่สนใจจะทำตามสัญญานานเกินไปหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นงบประมาณก้าวไกลนะครับเพื่อนสมาชิกของผมสสกันพงษ์และสสปฏิพัฒน์ ก็เสนอตัวอย่างให้การสร้างอุตสาหกรรมสีเขียวและก็การแก้หนี้เกษตรกรให้เป็นเรื่องเดียวกันครับ เราเสนอให้มีงบประมาณสำหรับแก้หนี้เกษตรกรทั้งเกษตรกรผู้สูงอายุ และก็การเปลี่ยนหนี้เป็นป่าครับ คือให้รัฐบาลเช่าที่ดิน บางส่วนของเกษตรกรเนี่ยครับ มาปลูกป่าเพิ่ม เกษตรกรได้ค่าเช่าที่ปลดหนี้ปลดดอกเบี้ย ประเทศไทยได้ป่าเพิ่มครับ เป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมใหม่ครับอุตสาหกรรมสีเขียวมูลค่าแสนกว่าล้านบาทต่อปีครับ ประเด็นถัดมาครับคือการจัดงบประมาณแบบรวมศูนย์ครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นต่อส่วนกลางคงที่มาตลอดครับ 29% มาแล้ว8ปีนะครับ คือถ่ายโอนภารกิจแต่ไม่ถ่ายโอนรายได้ให้ครับ ตัวอย่างปีนี้ก็ชัดเจนที่สุดครับก็คือประเด็นรพสต.ที่จะต้องถ่ายโอน 3,300 กว่าแห่งแต่โอนงบให้เพียงแค่512แห่งครับ ข้อเสนอของเราพรรคก้าวไกลครับนี่คือสิ่งที่เพื่อนสส อาจารย์สุรเชษฐ์เสนอไว้ครับคือต้องเลิกสร้างโครงการที่ซ้ำซ้อน ของราชการส่วนกลางครับ คือเลิกใช้ภาษีของประชาชนเนี่ยให้กลายเป็นงบผู้รับเหมาครับแล้วละเลยซ่อมแซมโครงสร้างเดิมที่มีอยู่ที่ประชาชนต้องการแก้ไขครับ โอนงบประมาณของทางหลวงชนบท ให้ท้องถิ่นครับ ดูแลซ่อมแซมถนนที่ประชาชนใช้เดินทางบ่อยที่สุด ฟื้นฟูงบเส้นเลือดฝอยนะครับที่ถูกละเลยมานานแล้วครับ งบประมาณที่คิดโดยท้องถิ่นที่ประชาชนเลือกตั้งยังไงก็ดีกว่าข้าราชการแต่งตั้งครับ เราจึงเสนองบ โยกงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดอีก 21,000 ล้านนะครับให้กับท้องถิ่นครับ คือถ้าเป็น งบประมาณก้าวไกลท้องถิ่นจะได้งบประมาณเพิ่ม 69,000 ล้านบาทครับ เพื่อให้เพียงพอในการใช้ กับความต้องการของคนในพื้นที่และถ่ายโอนงบประมาณกับภารกิจไปพร้อมๆกันครับ แต่เป้าหมายของรัฐบาลก้าวไกลนั้นก็ชัดเจนครับ เพื่อนสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็เสนอไว้ว่า สัดส่วนรายได้ของท้องถิ่นต่อส่วนกลางต้องเพิ่มขึ้นเป็น 50-50 ครับ งบประมาณที่คิดโดยท้องถิ่นที่ประชาชนเลือก ดีกว่างบประมาณที่คิดโดยราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วคิดแทนแน่นอนครับ เป้าหมายนี้เป็นจริงได้ครับถ้าเราแบ่งสัดส่วนรายได้แวตและภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีสรรพสามิตตามมูลค่ากิจกรรมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละพื้นที่ครับ แบ่งกัน 50-50 ครับ ท้องถิ่นจะกลายเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่อีก 7,580 แห่งครับ คนทุกคนก็ไม่ต้องมากระจุกตัวแย่งงานกันที่กรุงเทพ ชลบุรีและระยองอีกต่อไปครับ ประเด็นสุดท้ายครับ บางทีความแตกต่างที่สำคัญที่สุดของงบประมาณของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและงบประมาณก้าวไกลอยู่ที่วิธีคิดและกระบวนการจัดทำงบประมาณนี่แหละครับ พวกเราใช้เวลา4ปีครับตั้งแต่ปีแรกในการเรียกร้องให้ เปิดข้อมูลงบประมาณเนี่ยในรูปแบบ Excel ครับ แต่ก็ไม่เคยได้ครับ เพราะรัฐบาลชุดนี้ยังติดอยู่ในกรอบว่าข้อมูลภาครัฐเป็นข้อมูลของราชการ แต่ปีนี้ครับ พวกเราเชิญชวนภาคประชาชนครับ ให้เข้ามาร่วมกันพัฒนาครับใช้เทคโนโลยี OCR เปลี่ยนจากข้อมูลเล่มงบประมาณ28เล่ม 40,000 รายการเป็น Excel ได้ทำให้การวิเคราะห์งบประมาณเกิดขึ้นได้ฟังข้อเสนอจากประชาชนได้ง่ายขึ้นภายในไม่กี่นาทีครับ คือเมื่อมีข้อมูลเปิดบทพลังการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันคือการระเบิดศักยภาพของการทำงบประมาณให้กลายเป็นงบประมาณของประชาชนครับ ถ้ากล่าวโดยสรุปครับ ข้อเสนองบประมาณของก้าวไกลของเรา คือเปลี่ยนงบประมาณจากสวัสดิการอนาถาสวัสดิการพิสูจน์ความจนเนี่ยเป็นสวัสดิการทั่วหน้า เติมพลังให้ประชาชนเติมอนาคตให้การศึกษา เปลี่ยนจากเศรษฐกิจเสือนอนกินกลุ่มทุนผูกขาดไม่กี่ตระกูลเป็นเศรษฐกิจรายย่อย SME 3 ล้านเครื่องจักร เปลี่ยนจากช้างป่วยราชการรวมศูนย์เป็นท้องถิ่นก้าวหน้า 7,580 แห่ง เปลี่ยนจากงบประมาณราชการเป็นงบประมาณของประชาชนที่ประชาชนเป็นเจ้าของภาษีและงบประมาณครับ ใน4ปีที่ผ่านมานี้ครับ วาระการเมืองครั้งแรกของพวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่ยันมาก้าวไกลนะครับ พวกเราเชื่อและยืนยันครับประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้ครับ และผมก็ขอเป็นตัวแทนพรรคก้าวไกลตอบสรุปคำท้าท่านนายกเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ายิ่งพวกเราเข้าใจ พวกเรายิ่งมั่นใจครับ และพรรคก้าวไกลพร้อมครับและมาเพื่อเปลี่ยนแน่นอนครับ ตอนนี้ที่ประเทศไทยต้องการเนี่ยคือผู้นำอย่างพิธาที่มีเจตจำนงที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงครับและพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกล ที่กล้าชนกับระบอบนายทุนขุนศึกศักดินาครับ เพื่ออนาคตใหม่ของประชาชนเพื่อประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ